ตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์มีพระราชภารกิจมาก พระองค์ก็ทรงฟังการเสียงจากการบันทึกอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็หมายความว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจว่า อาจารย์ทุกองค์ ก็ต้องนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนไม่ใช่เป็นของตัวเอง อันนี้ความเข้าพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าใจถูก ในการถือสายน้นอาจารย์สายนี้สายนั้นเลิกกันเสียที อาจารย์ทุกอาจารย์ไม่ใช่พระศาสดา ไม่ใช่จะเป็นผู้มีความสามารถสามารถจะสร้างธรรมะขึ้นมาสอนได้เองธรรมะที่มาสอนนี่เป็นของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ ฉะนั้นพวกเราเราพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน ต้องรับอปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติตามพระองค์ พระองค์มีพระราชภารกิจมากก็ยังสามารถทรงกระทำสมาธิจิตได้อย่างสูงส่ง ทรงมีความเข้าใจในการปฏิบัติได้เป็นอย่างดี และก็ทรงมีสมาธิดีมาก ผมขอกล่าวว่าพระองค์ทำได้ดีมาก ดีไม่แพ้ที่พระที่เราเรียกกันว่าทำได้ดี แต่ถ้าจะเอาพระเข้าไปเปรียบผมก็ถือว่าท่านทำได้ดีกว่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระมีเวลาว่างมากกว่า แต่หากว่าทำได้ดีเท่าพระองค์ผมก็ถือว่าพระเนี่ยยังสู้พระองค์ไม่ได้ นี่ที่พระองค์ทรงปฏิบัติยังไง เท่าที่รับฟังที่พระองค์ทรงตรัสให้ทราบ แต่ความจริงถึงแม้ว่าจะไม่ทรงตรัสให้ทราบ เราก็หาข่าวกันจนได้ เพราะข่าวที่พระองค์ทรงปฏิบัติมีมาเสมอ วิธีปฏิบัติของพระองค์ก็คือหนึ่ง นั่งทรงประทับนั่งฟังเทปจิตจับอยู่ ในเสียง ไม่ยอมให้จิตเคลื่อนออกไปจากเสียงแล้วทรงใช้พระปัญญาพิจารณาตามไปด้วย ด้วยการที่สองเวลาบรรทม เปิดเทปฟังแล้วก็บังคับให้จิตให้จิตหลับไป แล้วต่อมาเวลาบรรทมเปิดเทปฟังแต่บังคับจิตไม่ให้หลับ หูจับอยู่ในเสียงจิตคิดตาม เวลาทรงเสด็จจงกรมผมถือว่าทรงจงกรมเพราะว่าทรงเสด็จเด็จพระดำเนิน เสด็จพระราชดำเนินไปตามบริเวณสถานที่พักของพระองค์ พระองค์ก็ใช้เทปบันทึกเสียงสะพาย ถ้าจะเดินหนึ่งชั่วโมงก็ทรงสดับสองหน้า ถ้าหากว่าจะเดินสองชั่วโมงก็ทรงสดับสี่หน้าเทป และก็เวลาพระองค์ทรงสมาธิก็ทรงตั้งเวลาไว้ เทปไม่เปิดให้มีเสียงเทปเคลื่อนไปเสียงดังแก๊กก็ถอนสมาธิพอดีแล้วต่อมาก็ทรงตั้งเวลาสมาธิเข้าตั้งสมาธิออกได้ตามพระราชอัธยาศัย เมื่อปฏิปทาอย่างนี้ท่านควรจะปฏิบัติตาม ทุกอย่างที่พระองค์ทรงปฏิบัติ เมื่อยามว่างจากกิจการงานพระองค์ก็ทรงฟังเทปบันทึกเสียง ฟังเทปบันทึกเสียงนี่ไม่ใช่ว่าฟังแต่ของผมนะ อย่าคิดว่าของผมนั้นมันดีเลิศประเสริฐ ของผมผมก็เอามาจากพระพุทธเจ้า ของอาจารย์องค์อื่นท่านก็เอามาจากพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ฉะนั้นพวกท่านก็เหมือนกัน เวลาจะฟังคำสอนก็ควรจะฟังคำสอนจากอาจารย์หลายๆองค์ก็ได้ ให้ถือปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญ และพระองค์ก็ทรงมีพระปรีชาสามารถ ฉลาดในการคิด ฟังแล้วก็ต้องคิดด้วย อย่าสักแต่ว่าฟัง ฟังแล้วคิดไปใคร่ครวญตามไปเวลาจะนอน เปิดเครื่องบันทึกเสียงแต่อย่าเปิดเสียงดังใช้หูฟัง จะได้ไม่รำคาญชาวบ้าน เอาเครื่องฟังหูฟังไว้ใกล้ๆหู <coughs> อันนี้ผมเข้าใจ เพราะว่าของผมมีผมทดแรงลองแล้วทุกอย่างมันฟังได้ชัดเจนไม่ต้องแย่เข้าไปในหู วางไว้ใกล้ๆฟังได้แบบสบายๆถ้ามันอยากจะหลับปล่อยให้มันหลับไปกับเสียงธรรมะ เราชอบข้อไหนฟังข้อนั้น เราสนใจข้อไหนฟังข้อนั้น อะไรที่ยังไม่มีในเทปบันทึกเสียงที่มีในหนังสือเราก็มาบันทึกของเราเอง เพื่อความเหมาะสมของเราเอง นี่การกระทำตามปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นการระงับความความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดี